อ๊าดพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้ามาหาอาจารย์ อาจารย์แท็กซี่ครับโอ้มื้อนี้เป็นเกียรติเมื่อคืนผมได้นอนฝนตกบัดนี้ยามมาเช้าเลยตื่นมาว่าสิมาปลุกอาจารย์โอ้ยพี่น้องเบิ่งผักปังป๊าดตาสะออนครับสวัสดีครับอาจารย์บอย
อ๋อสวัสดีสวัสดีเอา
โอ้ย โอ้ย
ขึ้นแล้วดิ
ตื่นแล้วครับ
ห่วย
ฝนตกห้ำเปียกวัดเมื่อคืนนี่
ข่อยว่าอยู่ มันอยู่จังไหนเนาะไอ้หนึ่ง จอดรถวิมองเขาจอดรถใกล้ตัวละมองรถไถบ่อยู่เนาะ
โอ้คำแม่นอาจารย์เตี้ยว่ารถไถอยู่เด้หม่องนี้ว่าซั่น
เออ
ผมเลยถอยรถเข้า เอา
ไถอยู่รถไถบ่อยู่เขาในบ้าน
จะบอกก็ผู้ใดเดี๋ยวนี้ฟ้าวล่างเด้อถ้วยนะ
อืมอืม
บ่แล้วเด้
อืม
วางสันเนาะบัดนี้
อาจารย์ล้างล้างล้างถ้วยเองติครับ
อากาศล่างเองนั่นละเอา
เอาคุณ
ก็เห็นอยู่ตัว
คุณแม่ คุณแม่ไปไส
โอ้ยเพิ่นลำบากมาโดนแล้ว ให้เพิ่นพักผ่อนจักหน่อยแหน่
โอ้น ล้างซุมื้อบ่ครับนี่
อ่ะก็ซุมื้อแหละเนาะ
นะ
กิจวัตรประจำวันเนาะ
โอ้ยแม่แม่ลำบากมาโดนแล้ว
แม่ลำบากมาโดนแล้วแล้วให้เราพักผ่อน
โอ้ โอ้ฮักโอ้จักโอ้เข้าท่าจังเลยเนาะ
เฮากินเด้เฮากินหลายเฮาก็ล้างตัว
โอ้โอ้แม่นแม่นผู้ใดมากินก็อาจารย์ล้างผู้เดียวเลยบ่
อืม มันก็คือเขาคือเขา มาหน่อยมาหลายกินอยู่สองคนก็ล้างเอง
โอ้ข้าวข้าวได้บัดครับผู้ใดนึ่ง
เขาก็หนึ่งหนึ่งเองนี่ละ แต่มันสิสอบไปยังก็ดอกกระเดียดแต่บัดนี้
<laughs> โอ้ยผมเข้าใจแล้วบัดนี้ เพราะเรื่องกันอาจารย์นิ่งหนองย้านเมียบ่บ่มาบ่มันมาแต่นี่ติอาจารย์
มันบ่แม่น จะเลื่อนลอยตามลูกพี่ซะดอก
โอ้ พี่น้องมื้อนี้บ่ธรรมดาครับสมเป็นครูบาอาจารย์นี่เห็นบ่
โอ้ย
ถ้วยก็ล้างเองข้าวก็นึ่ง
ซอยกันซอยกันเฮ็ดซอยกันกินนะเอาเอ้ย ธรรมดาล่ะซอยกันเพิ่นยังว่า เอาหนักซอยกันหาบหยาบซอยกันดึงเพิ่นยังว่าผู้เฒ่าบอกที่แรกเนาะ
โอ้เอาเอาความนั้นมาเลยตัวนี้
เออก็จื้อเอาตัวเจ้าจื้อเด้บ่ซั่น
โอ้แม่นโอ้
หนักซอยกันหาบหยาบซอยกันดึงตัวผัวเมีย นี่นี่ผัวหยิบเป็นผัวหยิบเมียแซว
แต่ว่าผมว่าเบิ่งอยู่นี่มีแต่อาจารย์หยิบนะอยู่ <laughs>
ผัวตำแก้วเมียหยิบใส่ตาซะตัว ซอยกันเฮ็ดกันยังว่าเนาะ
เมียว่าฟ้าวล้างเด้อฟ้าวล้างเด้อที่อีแม่เลาเฮ็ดหยังวะ โอ้เลานั่งเล่นโทรโอ้เล่นเล่นโทรศัพท์ <laughs> แม่โอ้แล้วอีแม่เลาเคลียร์งานติครับนี่
เชียงงานเชียงงาน
โอ้เพิ่นเคลียร์โอ้เป็นผู้จัดการคิวงาน
เออคิวงานคิวงาน
โอ้อาจารย์ได้ล้างจานโอ้
เอ
มีผู้เข้าท่าเข้าท่า
อ
พี่น้องเบิ่งแหน่ครับซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยครับล้างถ้วยล้างจาน
บ่ต้องบ่ต้องตาเหลียกมาดอก เดี๋ยวก็แล้วแล้ว
<laughs>
ขนาดบ่ปากยังตาเหลียกมาใส่เฮาเดียว้
โอ ใช้โอ้ใช้สายตาเอา
ใส่หายตาใส่สางตา
อืมใช้
คันสิคันสิห้องมาใส่เกรงใจเจ้านะ
โอ้บ่บ่หัน
แต่ว่า
บ่หันบ่ฮ้องเด้เนาะหันเนาะ
เสียตา
<laughs> โอ้ย
เดี๋ยวมา
งึกๆก็ก็ก็
แต่ไหนมันสิแล้วว่าอยู่ไทยอยู่หั่น
โอ้ส่ำนี้ก็ขนลุกแล้วเดะเนาะอาจารย์เนาะส่ำนี้ <laughs>
ว้าย ว่าแล้วเนาะ
โอ้โอ้เป็น
ผู้ใดผู้ใดเคยเป็นเนี่ยจังบอกได้
ผมผมผมสิเอาเอาแบบนำอยู่เดะครับ
ว่ามันเป็นมาแล้วบ่เนาะ
<laughs>
สัตว์โมจักบ่เนาะคนนี่
สายสายตาเหลียกมาก็ยึกยึกอยู่ว่าติ
ว้าย โอ้ตายอยู่นั้นหมดแล้ว
อืม อืม
ตากันหน้า
อือโอ้เล่นโทรศัพท์เฉยพู้นน่ะ พู้นเนาะเล่นโอ้อาจารย์ล้างถ้วยคุณแม่เล่นโทรศัพท์อืมเข้าท่าเข้าท่าหนักช่วยกันหาบหยาบช่วยกันดึง
อ่า แม่นตัว
ผัวหยิบเมียหยิบผมว่านี่เบิ่งอยู่นี่มีแต่อาจารย์น่ะหยิบอยู่ล้างไวๆอ๋อข้าวก็นึ่งเองส่ายเองว่าติ
หยิบเดียวแล้วให้เขามาหยิบกับเขาล่างเท่าไหร่เนาะ แล้วผู้ใดไปยืมมือเขามาหยิบได้บ่
<laughs>
เราก็ใส่อีกตัวเนาะ
เออ
หนึ่งแล้วก็ใส่
อ๋อ
เออนี่
คันบ่ส่ายคันบ่ส่ายก็ไผมันสิได้กินบ่ว่าติ
มันจะได้กินหรือ
<laughs>
ไม่ไม่หมอที่บ่เดินตัว
นี่พี่น้องสมเป็นครูบาอาจารย์เฮ็ดให้เป็นตัวอย่างเบิดซุอย่างซุแนวนี่จักหน่อยก็สิบ่ได้ไปกวาดเรือนกวาดซานพู้นบ่อาจารย์นี่
โอ้ อากาศหุ่นอยู่แล้วล่ะ
โอ้โอ้โอ้อันอันนี้เป็นพื้นฐานเนาะครับเนาะความสะอาดเนาะ
ใบไผ่มันยังไหลล้นมาเนี่ยโอ้ย มันขึ้นแหงล่มบานมันขึ้นนี่
ป๊าดโธ่ผม
เปียกล่ม
เอาฝนมาให้อาจารย์คักเดะผมเอาฝนมาคักเดะนี่
มาซุ่มมาเย็นเลียเอาเจ้า
ป๊าดมาฮอดจั่งว่าว่าสินอนน่ะสวดสวดมา สิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับบรรยากาศรอบบ้านอาจารย์แท็กซี่ครับขอบคุณหลายๆเด้ออาจารย์เด้อที่ล้างจาน <laughs> ล้างจานให้มันสะอาดสะอาดเด้ออาจารย์เด้อ
ครับ ครับ
<laughs> โอ้ยขอบคุณพี่น้องหลายๆครับนี่ครับ